วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายธวัช แซ่ห้ำ ผอ.สพป.นราธิวาสเขต สอง นำคณะผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา และคณะเจ้าหน้าที่ในสำนักงาน ร่วมจัดกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ให้ร่วมกับหน่วยงานของกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ นำเทียนจำนำพรรษา ไปถวายณวัดเขาเข็มทอง ตำบลแว้ง อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส ทั้งนี้ขบวนเทียนพรรษาได้เคลื่อนขบวนออกจากสพป.นราธิวาสเขต สอง มุ่งหน้าไปยังวัดเขาเข็มทอง ซึ่งมีระยะทางประมาณ สิบห้า กิโลเมตร จากนั้นก็จะมีพิธีแห่เทียนรอบพระอุโบสถ และนำขึ้นถวายหน้าประธานสงฆ์ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาเข็มทอง สำหรับพิธีดังกล่าว มีเจ้าหน้าที่จากที่ว่าการอำเภอแว้ง สพมเขต สิบห้า และวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ร่วมขบวนแห่เทียน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองตลอดไป